เออ
ลูกสาว
เออ
ผิวยังหนูลุคอย่างหนูเนี่ย
อืม
ถ้าไปอินเตอร์เนี่ยจับใจเขามาก
เออ
เออ
มันเหมือนฟังก์ชันมันเป็นอะไรไม่รู้มันเอ๋อมัน error พี่มันไม่ใช่เราไม่เตรียมตัวนะ เราเตรียมตัวถ้าสมมติวันนั้นบิวใส่ชุดสีม่วง
เออ
แล้วเขาใส่สีม่วงเหมือนกัน
อืม
แล้วบังเอิญมายืนใกล้ๆบิวณัฏฐาเขาก็จะแบบ
เออ เออ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับเราสองคนเช่นเคยนะคะนิสากาแฟค่ะ
ครับผม ฟีทัศนนท์ครับผมกับรายการเริดมงลง
รัดมงล ง วันนี้นะคะบอกเลยว่าแขกรับเชิญเนี่ยแซ่บมาก
จ้ะ
เธอเป็นนางงามสาย
อ่า
speech
ถูกต้องแล้วก็เป็นนางงามจากแดนใต้สาวสตอแบบอุ้ยสวยสวยเออ
อุ๊ย ว่าแต่ว่าว่าแต่ว่าเดี๋ยวว่าสวยขนาดไหนไปเจอกับเธอเลยดีกว่าค่ะ
เจอเลยจ้า
บิวณัฏฐาทองแก้ว Miss Face of Humanity Thailand สองพันยี่สิบสอง และรองอันดับสอง Miss Supranational Thailand สองพันยี่สิบสอง
เริดม
เลิศมงลงโอ้โห
งล ง เออเป็นสาวใต้คุณบิว คือบ้านอยู่ที่ไหนคุณเป็น
ค่ะ
half อะไรยังไง คนบ้านเดียวกัน
ฮับ
คนบ้าน
เลย
ฮับคืออะไร
เดียวกันค่ะ
เออครึ่งครึ่ง
ฮับคือครึ่งคนครึ่งอะไร
ไม่ใช่เออ
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
ก็คือเป็นคนใต้นะคะ เป็นแบบ original South Girl เลย
ครับ เอ
อ๋
อ
คุณแม่เป็นคนนครศรีธรรมราช
อ
ครับ
อยู่สีชน
อืม
คนสีชนสีชน
เออเด็กที่ชนเด็กแถวเล่แถวเล่
คือแบบบิวอยากเป็นแอมมาก ยังไงไหนเล่าซิเล่าเล่า
คือด้วยความที่มันมันเป็น dream job เนาะ
อืม
ฮะ
แบบผู้หญิงหลายคนอยากเป็นแอร์
อืมอืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าด้วยนิสัยพฤติกรรมไลฟ์สไตล์เนี่ยไม่ชอบแบบตื่นเช้าทุกวันขี้เกียจไม่ชอบรถติดงานแอร์คือมันตอบโจทย์เพราะตารางมันค่อนข้างที่จะแบบว่ายืดหยุ่นเออ
ถูก เออ เออ ใช่ฟิกฟิกเออ
อืมอืม
อะไรแบบเนี้ย แล้วพอทำแล้วรู้สึกว่าแบบชอบมากอยู่กับเขาวงการประมาณ
อ่ะ
สองถึงสาม ปี
โ
เออ
จนมันกลายเป็นนิสัยเรามันกลายเป็น
ห
sense เราอะให้ความปลอดภัย
อืม
อืม
แบบในชีวิตมากๆ ดิฉันก็เลยความที่แบบติดเนาะทุกวันนี้ก็คือเวลาลงเครื่องก็คือสมมติว่าเวลาเราขับรถหรือนั่งแท็กซี่
อ่า เออ
จะไม่มีการถอด belt ออกถ้าเครื่องไม่จอดสนิท
มันอยู่ในสายเลือด
ใช่ แบบมันเวลาเขาประกาศบนเครื่องบินอ๋อรบกวนนั่งแล้วก็รัดเข็มขัดก่อนที่เครื่อง
เออ อ่ะ
ค่ะ
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ่า
ดิฉันต่อให้แบบมีพ่อขับหรือไปกับเพื่อนมึงมึงอย่าเพิ่งถอดอย่างรถยังรถยังไม่จอดอะไรอย่างเงี้ยเลยเวลาแบบไปเข้าห้องน้ำห้องน้ำปั๊มหรือแบบ
เออ
อ่า
ห้องน้ำที่บ้านเคาะประตู
เออ <laughs> ก็คือบอกคนอื่นด้วยแล้วก็เคาะประตูด้วยเอ๊ะมีคนอยู่ในห้องน้ำไหม
ใช่ค่ะมันเหมือนมันติดถ้าไม่ทำมันจะรู้สึกผิดอ่ะพี่วี
เออเออ
เออเฮ้ยแต่อยากแต่อยากรู้ก่อนว่าแบบมันเป็นมายังไงถึงได้มาอยู่ในวงการนางงามยังไง
รุ่นพี่แม่แม่สจัวสจีต่างๆ
เออ
เออ
ลูกสาว
เออ
ผิวยังหนูลุคอย่างหนูเนี่ย
อืม
ถ้าไปอินเตอร์เนี่ยจับใจเขามาก
เออ
เออ
ไปลอง Miss Universe สักครั้งไหม
อ่ะ
อืม
ฉีดอย่างไงประมาณเกือบสองปีคิดเพราะจะบอกว่าการเป็นแอร์เราลางานยากมากๆค่ะ
เออนั่นสิ
การที่จะลาไปประกวดซึ่งเดือนหนึ่งเนาะเราประกวดประมาณเดือนหนึ่งคนที่จะลาเดือนหนึ่งได้คือต้องป่วยหนักๆจริง
อืม เออ
ๆคือบินไม่ได้เลย
โอ้โห
เพราะมันไม่มีการแบบหยุดเดือนหนึ่งอะค่ะ
เออ
มันจะแบบ
ถูก
ตั้งครรภ์เก้าเดือนอะไรแบบเนี้ยซึ่งจะบอกว่ากับขอบคุณทางบริษัท
อ่ะ
สายการบินบิวมากหลังจากนั้นคือชีวิตบิวเปลี่ยน
อืม
นอกจากที่อะพอเราประกวดปุ๊บ เราเก่งขึ้นเราเติบโตขึ้นแล้วเรามีเราได้มีโอกาสมาช่วยเหลือองค์กร
อ่า
อืมก็แบบมันมาจากการโดนฉีดยาจากแม่แม่สจวต
ต้องขอบคุณเขาไงเออแล้วก็ต้องขอบคุณตัวเองด้วยนะที่เปิดโอกาสให้ตัวเองถูกไหมเออไอดอลในดวงใจของเราอืม
ต้องขอบคุณ ค่ะ ค่ะ อาจจะเป็นคนในครอบครัวละกันค่ะ เป็นเป็นเป็นคุณพ่อ
เออ
คือ
นี
นี
นึกนึกนึก่ คืออาจจะเป็นแบบอุ้ยคำตอบนางงามจังเลย
่
เออ
เนาะแต่
เออเออเออ
เออเออ
ว่าเขาเป็นคนที่ทุกๆ every single bit of me ตอนเนี้ยมันคือพ่อเลยอะการที่เรามีหัวจิตหัวใจอยากทำเพื่อคนอื่นอะมันมาจากเขาเพราะพ่อเขาเหมือนสอนให้บิวได้รับรู้จักกันเป็นผู้รับความรักอย่างเต็มรูปแบบ
เออ อืม
มันเลยทำให้บิวอะเวลาบิวแบบเจอคนที่น่าเห็นใจบิวจะเลยมองว่าจะดีกว่าไหมถ้าบิวอะมอบความรักแบบที่พ่อเคยให้ฉันกับเขาบ้างไม่มากก็น้อย
อืม เออ เออ
เขาก็พูดมาประโยคนึงจำได้เลยเขาบอกว่า พี่บิวลูก ถ้าสมมติว่า หนูเดินเดินไปอะแล้วหนูเจอภูเขาอยู่ข้างหน้า
อืม
หนูจะเลือกที่จะขุดภูเขาลูกนั้นออก หรือแค่เดินอ้อมแล้วเดินตรงต่อไปเหมือนเดิม
โอ้ยอืม
โอ้ย
มันแบบโอ้โหทำไมมันความรักเขาว่ามันเป็นเหมือนเกราะป้องกันบิวอะค่ะ
อืม
ไม่ให้บิวแบบหนึ่งทำไม่ทำตัวเหลวแหลกสองคือ การที่ความรักมันเต็มเปี่ยมมันมันที่บิวอยากให้ ส่งให้บิวแบบอยากให้คนอื่นบ้างจัง
อืม เออ
เออเดี๋ยวคุณพ่อได้ดู
เคย เออ
คืออะตอนเด็กอาจจะชอบพูดอะไรที่ไม่ค่อยฉลาดด้วยความที่รักพ่อมากเนาะเราก็จะบอกว่าถ้าไม่มีพ่อหนูแบบขอตายตามได้ไหมคือมันขนาดนั้นเลยอะ
อืม
โอ
ค่ะคือแบบเขาคือชี้วิตของเราอะไรเงี้ยแต่จะแบบถ้าพ่อฟังอยู่จะบอกว่าถ้าวันหนึ่งอะพ่อไม่ได้อยู่แล้วอะคือไม่ต้องเป็นห่วงเพราะพ่อแบบสร้างหนูไว้โตแล้วแบบแข็งแรงมากๆขอบคุณที่ทำให้หนูแบบได้เป็นหนูเป็นบิวณัฏฐาทองแก้วที่มีคนรักมีรุ่นน้องที่รักหนูแบบที่หนูเป็นแบบทุกวันนี้มันมาจากพ่อจริงๆขอบคุณที่แบบสร้างให้หนูแข็งแรงทั้งใจทั้งกายแบบนี้ แล้วก็หนูสัญญาว่าจะส่งเรื่องดีๆกับคนอื่นเหมือนที่พ่อสอนหนู
เออขอทิชชู่หน่อย
ก็คือจะบอกว่าด้วยความที่เป็นคนใต้ค่ะ
อ่า
เออ
เราก็ติดช่วงนั้นก็เป็นช่วงโควิดเนาะ
อืม
แล้วจะบอกว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยหรือที่คนไทยรู้จักในนามเงาะป่าค่ะเขาจะบอกว่าเวลาเขาป่วยอ่ะเขาไม่เหมือนเราพี่เวลาป่วยบนป่าชื้นๆอ่ะ
เงาะป่าเออ อืม
เออ
อืม
กับป่วยข้างล่างอ่ะมัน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 แบบคนละขั้วเลยทำงานช่วยเหลือเขาก็คือเหมือนพยายามที่จะทำให้เขารู้ว่าเออโควิดคืออะไร
มันต่างกัน อืม อ่า
ให้รู้ว่าถ้าสมมติเขาติดขึ้นมาเนี่ยเขาต้องทำยังไง เพราะเขาไม่รู้จักเลยว่าเออมันคืออะไร
อืม
แล้วอีกอย่างก็คือเวลาเขาต้องลงมาข้างล่างภูเขาอะเขาต้องมาซื้อข้าวซื้ออะไรขึ้นไปแน่นอนถ้ามันติดก็คือไม่เหลือเพราะเขา
อืม
ไม่เหลือทั้งหมดเลย
ไม่มีความรู้อะไรใช่ค่ะก็
เออ
อืม
บิวก็เลยได้ไปทำงานร่วมกับ Amnesty Thailand ซึ่ง
อ่
อ่า
Amnesty เขาจะเป็นองค์กรที่พิทักษ์สิทธิมนุษยชนทั่วโลกว่าเพิ่งรู้นะคะว่าเขาไม่ชอบให้เราเรียกว่าเงาะป่าค่ะทุกคน
า
อ๋อ
เขาบอกว่าคำนี้เหมือนแบบเราไปไป judge เขาซึ่งบิวก็เพิ่งรู้หลังจากเหมือนกัน
อืม ๆเข้าใจๆอืม
เขาจะมีชื่อที่เรียกที่เขาอยากให้เรียกคือชาวมานิ ก็เลยได้ช่วยชาวมานิก็คือมีของบริจาคเยอะมาก
อืม
ซึ่งก็มีเว็บไซต์ก็คือ ดับเบิลยู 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 change dot org slash save mani people ค่ะ
อ่
อืม
ซึ่งในนั้นเนี่ยนอกจากจะแบบว่ามีที่อยู่ให้ได้ส่งของไปแล้ว
า
ครับ
อ่ะบิวก็จะเหมือนให้ทุกคนได้ไปลงนาม
อืม
ซึ่งลงนามมันดีตรงที่ว่าตรงเนี้ยเสียงของพวกเราอ่ะจะส่งไปถึงภาครัฐ
อืม
ให้ได้แบบว่าได้ดูแลเขามากขึ้นคือเขาก็ได้รับการดูแลบ้างอยู่แล้วแต่ก็ยังมีแค่ชาวบ้านช่วยเหลือกันหรือเป็นเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น
เออ อืม อืม
อืมอืม
อืม
การที่เรามาลงชื่อเยอะทำให้แบบภาครัฐเขาแบบส่งเสียงถึงเขามากขึ้น
นอกจาก Miss Universe แล้วหลังจากนั้นมีประกวดอะไรต่อไหม
ใช่ค่ะ
อืม
ก็ได้รับอย่างที่บอกเลยคือได้รับการแต่งตั้งนะคะ เป็นเวทีชื่อว่า Miss Face of Humanity
อื
อืม
Thailand ก็เป็นเวทีแรกเลยที่แบบส่งตัวแทนบ้านเราไปบิวก็คือเป็นคนแรกเลย
ม อืมอืมอืม
พอมันเป็นคำว่า humanity อ่ะ มันจะไม่ค่อยเหมือนนางงามทั่วไปเท่าไหร่จะไม่ได้แบบว่านางงามนางงามจ๋ามันเน้นแบบดีเบต
เออ อืม
เน้น speech
อา ใช่
อ่า
เน้นแบบ
อ่า
เอาผู้หญิง เอานางงามแต่ละประเทศที่เขาทำงานเพื่อสังคมมาเอามาคุยกันมา discuss กันอะไรแบบนี้ค่ะ
อา มาคุยกันเอออืม
บิวก็เลยเหมือนต้อง work hard เพราะไม่มี reference ให้ดูเลย
อ้อ
เพราะด้วยความเป็นคนแรกอะเนาะแฟร์แบบไม่ไม่มี
เออ
reference ให้ดูแบบไปยังไง
อืม
เราก็คือเรากุยทางเองเยอะมากค่ะ ก่อนแข่งขันก็คือมันต้องไปเปลี่ยนเครื่องที่ตุรกี
เออ มันยังไง?
พี่ มันไกลมากแคนาดาเนาะบิน
<chuckles>
อืม
วันหนึ่งแล้วต้องไปเปลี่ยนเครื่องที่ตุรกีแล้วด้วยความเอกสารมันเยอะมากทั้งวัคซีนพาสปอร์ตต่างๆ
อืม
ใบเชิญจากแคนาดานู่นนี่นั่น
อา อืม
แต่มันจะมีตัวหนึ่งที่มันเป็นเหมือนเอกสารออนไลน์จ้ะ
อา
ซึ่งเป็นชะนีบินคนเดียวจ้ะหัวอ่อนมากแบตจะหมดเน็ตก็อ่อนมาก ทุกอย่างคือมันครบหมดพี่
เออ
มันเหมือนเอกสารออนไลน์อ่ะมันเหมือนฟังก์ชันมันเป็นอะไรไม่รู้มันเออมัน error พี่มันไม่ใช่เราไม่เตรียมตัวนะ เราเตรียมตัวแต่ด้วยความที่มันเป็นอะไรวะแล้วคือพยายามจะแก้มันก็แก้ไม่ได้แล้วด้วยความเจ้าหน้าที่ตรงนั้นคือแบบโอ้โห
เออ อืม
strict มากไม่สนเลยว่า
เออ
you จะเป็นใครพยายามอธิบายพยายามเอกสารให้ดู
อา อะฮะ
ไม่สนใจ
อืม
ไม่ให้เราบินหุยมันถ้าหนูอัด vlog อะคนดูเป็นล้านแน่นอน
เออ
เออ
น้ำตาหนูไหลแล้วคือแบบเครียดมากลนลานมากอ่าตรงเซตเจ้าหน้าที่ชุดนั้นอะ
อา
เปลี่ยนไม่ใช่กลุ่มเดิมที่เขารู้จักกับคนที่เมืองไทย
เออ อ๋อ
พี่หนูซวยไปอีกอะก็ถอดใจแล้วคิดว่า
อ๋อ
อืม
เดี๋ยวยังไงก็ต้องตกเครื่องแน่นอนเพราะผู้โดยสารก็เริ่มขึ้นเครื่องหมดแล้วหมดแล้วบิวก็แบบพี่ผู้หญิงกระเป๋าแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วพรุ่งนี้ประกวด
อืม อือ ๆ ๆ อืม
เข้ากองอะ
อืม
ถอดใจต้องต้องจ่ายเงินหลักแสนเพื่อจะแบบเลื่อนตั๋วใช่ไหมแล้วต้องเข้ากองช้าและการเข้ากองช้าคะแนนมันก็หาย
เออ ถูก
ยังห่วงประกวดนะก็เลยแบบ
เออ
you คือช่วยหน่อยฉันน่ะแบบไม่เข้าใจจริงๆว่าว่ามันเกิดปัญหาอะไรกับดิจิตอลเพราะฉันก็พยายามแบบทำมาแล้วมันแก้วันที่ไม่ได้อะไรแบบเนี้ยแต่ฉันน่ะมีจดหมายเชิญฉันฉีดวัคซีนมาสี่เข็มเข็มล่าสุดเมื่อแบบไม่กี่วันที่แล้วเอง
อืม อืม อืม
ฉันได้รับจดหมายเชิญจาก consular ที่แคนาดาฉันมีจดหมายเชิญฉันแบบ represent Thailand แล้วอะไรคือเราพยายามพูดอะพี่
อือ ๆ
จนเขาแบบรีบเสร็จแล้วก็แบบรีบวิ่งขึ้นไปเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
เฮ้ย
เอ้ยน่าร
เออเขาพยายามช่วยเราค่ะ
ั ก เฮ้ยอยากรู้อยากรู้ว่าตอนไปประกวดอ่ะมีแบบสงครามนางงามอะไรที่เคย
ใช่ อืม
อุ๊ย
เจอไหมอยากรู้ว่าเมาส์สิ
อ๋อ สุดเลยเหรอ
เธอ
ขอเมาส์ค่ะซุบซิบซุบซิบ
เออเออ
คือมันจะมีแต่ต้องบอกก่อนว่าบิวอะด้วยความที่เราจะรู้ energy คนก่อนที่ว่าอีนี่แปลกๆไม่คุยดีกว่า
อ่า
ทรงแปลกๆเป็นอะไรอะไรเงี้ยเราก็เราก็เรา
แปลกนะ
ชอบชอบขออีกทีหนึ่ง
ก็จะไม่
ขอใหม่ค่ะ
อะไร
ไม่สุงสิงอะไรอย่างเงี้ยเออจะเป็นอย่างเงี้ยแบบเป็นคนแบบพูดแปลกๆทำไมชอบพูดคนอื่นแบบเหวี่ยงๆจังเราจะไม่เอา
อืมอืม
energy ของเราไปละลายกับเขาอยู่แล้ว
เออ
เออเออเออ
เราจะไม่เอาความฉ่ำของเราไปแบบทำให้เราหมองเพราะความลบของคนคนหนึ่งแล้ว
เออ
เออ
ก็ก็เลยจะไม่ได้เจอโดนแกล้งอะไรโดยตรงค่ะเพราะเรา
อืม
อืม
protect ตัวเองพี่แต่มันก็จะมี
เออ
feel เหมือนแบบถ้าสมมติวันนั้นบิวใส่ชุดสีม่วงแล้วเขาใส่สีม่วงเหมือนกันแล้วบังเอิญมายืนใกล้ๆบิวณัฏฐาเขาก็จะแบบ
อืม อ่า อ่า
แล้วเขาก็
ชอบฉันเหรอ
เฮ้ย
แล้วก็เดินไปไกลๆจากนี้แบบตอนนั้นกล้องจะแชะอยู่แล้วเพียงแค่แบบพอเห็นชุดสีเดียวกับบิวอะสีเดียวกันอะ
<chuckles> เออ เออ
เอาเดินไปทั้งที่แบบว่าทุกคนคือพร้อมจะถ่ายแล้วอะขอเปลี่ยนเปลี่ยน position เดี๋ยวมันจะกลืนม่วงๆเหมือนกัน
เออ อ่า
อุ้ย
เดี๋ยวเขาจะไม่
คือ
fade แบบแสดงออกมา
ประเด็นคือฉันว่าเขาได้ซีนนางงามเดินออกไปพาดหัวแล้วพาดหัวแล้วจ้ะเออ
ตัวเองเดินออกมาอะไร
ไม่กินเส้น ม่วง
เออ
อย่างเงี้ย
ม่วงชนม่วงเออนางงามระหว่างอินเตอร์กับไทยอ่ะ
เอ อ อืม
อยากรู้เหมือนกันมันต่างกันขนาดไหน
ต่างนะในไทยคือยากกว่าเยอะอ่ะพูด
เอ
ฮะ
อยากกว่าเยอะเหรอ
ตรงๆยากกว่าเยอะ
วะ
นึกว่าแบบ
ก็คือแบบ
คือ
ต่างประเทศจะยากกว่า
ฟาด ฟาดกันเต็มที่กว่าจะได้เป็นตัวแทนสายสะพายไทยแลนด์ออกไปต่างประเทศคือง่ายงี้หรอ
คือจะบอกว่าอ่าแต่ละประเทศเขาก็เขาก็มีคู่แข่งที่ดีที่สุดของเขามาแข่งแหละแต่
อ่า
อ่า
ว่าความเป็นฝรั่งเขาอาจจะไม่ได้คิดว่าอุ๊ยมันต้อง competitive หรือแบบแข่งขันสูงขนาดนั้น
อ๋อ
อืม
บางคนก็คือไม่ได้มาไม่ต้องตรงเวลาก็ได้แต่เราคือต้องไปก่อนเวลาสิบนาทีสิบห้านาที
อืมอืม
ได้หรอ
บิวจะเป็นอย่างนั้นเลยบิวจะแบบว่า
ไม่ต้องตรงเวลาก็ได้
ใช่บิวเจอมา
เออ
ได้หรอ
แล้วก็แบบได้หรอแต่เราก็ไม่กล้าแบบถามอะไรอย่าง
เออ
เออเออ
เงี้ยค่ะ หรืออย่างแบบลืมสายสะพายไม่สนใจได้หรอแต่เราคือไม่
อืม
อืม
ได้เลยเลยคือเหมือนเขาจะมีความชิลมากกว่าแต่ก็
อืม
อืม
แปลกตรงที่กองก็ไม่ได้ว่าซีเรียสนะพี่อ่ากองก็ไม่ได้ซีเรียสก็
อ๋อ
อืมอืม
ไม่ได้อะไรแต่ถามว่าเขาแอบไปหักสกอร์หรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้แต่เขา
เรื่องของเขา
ไม่รู้
แต่เขาจะไม่ดุแต่บ้านเราคือจะบอกตรงเลยเนาะ
อืม
อืม
พี่เลี้ยงจะแบบไปเอาสายสะพายมา
อ่า
ต้องถึงก่อนเวลานะอะไรแบบเนี้ย
ใช่
อ่า
เราจะแบบเหมือนโทรฝึกทหารมาค่ะ
เออ
<chuckles>
ใช่พี่มาใช้คำนี้เลยฝึกทหารเลย
เดี๋ยวนะ
บิวอะบอกเลยนะถ้าสมมติกองนัดเจ็ดโมงบิวถึงตั้งแต่หกโมงหรือไม่ก็ตีห้าครึ่ง
เออ
เออ
บิวต้องมีการแบบว่าไปถึงกองเพื่อถ่ายให้พี่เลี้ยงถ่ายรูปและแต่งรูปอีกแล้วก็ส่งให้เพจนางงามทุกเพจจะมีกลุ่มไลน์รวม
อืม อืม
จอกจอกอะไรต่างๆจะอยู่ในในไลน์หมดเลยกลุ่มอะค่ะกลุ่มแม่ๆค่ะประมาณเจ็ดแปด
เออ เออเออ
เจ็ดแปดคนแอดมินอะไรเงี้ยบิวก็จะแบบ
อืม
เออ
ถ่ายรูปแต่งรูปเสร็จปุ๊บประมาณสี่ห้ารูปให้เขาไปลงเขียนแคปชั่นได้ครบแม่แค่ลงให้หนู
โอ้
อืม
จะรู้ว่าอ๋อวันนี้บิว day one นะลุคนี้นะ
อ่า
day two ลุคห้องดำอย่างนี้นะมันก็เป็นอ่ะเป็นกระแส
อ่า
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนให้เราแบบว่าแฟนนางงามเห็นเราอยู่เรื่อย
เออ
เพิ่งรู้เอาจริงๆว่านางงามเหนื่อยขนาดนี้
ๆมันเหนื่อย
เหนื่อย
คุณผู้ชม
ค่ะมันเหนื่อยมันเหนื่
มากแม่
โอ้ยตายอะไรที่ยากที่สุดในชีวิตนางงามของเธอ
อย เอ่ออะไรที่ยากที่สุดหรอ อุ๊ยตอนนี้มันไม่ค่อยมีอะไรยากมันมันค่อนข้างจะชินแต่
อืม
ถ้าพูดตรงๆเลยก็คือพอมันเป็นเรื่อง entertainment เนาะมันมีหลายๆอย่างมันไม่ใช่แต่ตัวเราเก่งเก่ง
เออ อืม
อืมอืมอืม
เดียวมันไม่พอ
อืม
มันอะไรอะไรใส่ๆปัจอะไรปัจจัย
เออ
บางทีเราเราว่าเราโคตรทำแบบเก่งมากๆแต่ทำไมมันถึงยังไม่ได้วะอะไรอย่าง
อ่
อ
เงี้ยมันจะเหมือนนะเป็
า
ืม
นภาวะทางใจมากกว่าค่ะซึ่ง
อ่าอืม
อืม
ต่อให้วันนี้เรา fail พรุ่งนี้เราต้องหอบ energy เราเริ่มใหม่
เออ
มันจะเป็นอะไรที่แบบนิดนึงค่ะตรงนี้
อืม เนาะเออ
อืม
ค่ะ
ก็เธอก็แบบจนมันเลิศขนาดนี้ไงเออ
เออเพราะมันเลิศ
<laughs> เลิศมงลง
เออ
ก็สำหรับบิวนะคะ พวกเราทุกคนอยู่ในสังคมที่มันมีความหลากหลายมากขึ้น วัฒนธรรมที่มันแบบเปิดกว้างมาก แต่นับวันพอมันยิ่งเปิดกว้างอ่ะ มันจะมีความต่าง มันจะมีความเหลื่อมล้ำมากขึ้นเช่นกัน เพราะฉะนั้นการที่มีนางงามคนหนึ่งมาอยู่ตรงนี้ค่ะ เราอ่ะไม่ได้เป็น โอเคเราเป็นนางงามแหละ แต่ว่าพอมันมีความเหลื่อมล้ำ มีความแบบไม่เท่าเทียม หลายๆคนเขาพยายามมองหาที่ยึดเหนี่ยวพยายามมองหา someone ที่จะทำให้เสียงของเขาอะมันดังขึ้น หรือทำให้ตัวเขาหรือความต้องการของเขาอะถูกมองเห็นมากขึ้น ก็เลยมองว่าการอยู่ตรงนี้ของเรา มันไม่ได้เป็นเพราะเรามาทำเพื่อความฝันแหละ แต่เรามาทำเพื่อใครสักคนหนึ่งให้เขาอะได้แข็งแรงขึ้นด้วยตัวเขา แล้วพอเราสามารถส่งต่อความแข็งแรงให้กับคนคนหนึ่ง พอเขาแข็งแรงพอปุ๊บ เขาก็จะส่งต่อสิ่งเหล่านั้นเช่นเดียวกันให้กับคนอื่น แล้วถ้าสมมติว่าเราทุกคนนะสามารถเป็นอย่างนี้ได้อะมันจะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นโดยที่แบบว่ามันไม่มีที่สิ้นสุดเลย ก็รู้สึกว่าความนิยามหรือแคปชั่นในการเป็นนางงามของบิวก็คือการที่เราเหมือนแบบแสดงสิ่งดีๆให้สังคมได้ไปทำงานของเขาเองในอนาคตค่ะ
โอ้โห
โอ้โหคุณบิวอ่าคุณกาแฟวันนี้คือแขกรับเชิญของเราคือแบบจึ้งและก็สมกับเริดมงลงจริงๆเนาะแต่หอมปากหอมคอ
ใช่ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะเราก็ขอแซบแค่นี้ก่อนนะคะแล้วรอติดตามนะคะว่า
อืม
อี พี ถัดไปเราจะเชิญใครมาแซบมาเริดมงลงกันที่นี่นะคะรอติดตามกับรายการ
เลิศมงล
เริดมงล ง
งอ่ะขอบคุณบิวจ้าขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า
ขอบคุณมากนะคะสนุกมากเลย ขอบคุณมากมากเลยค่ะ
ขอบคุณ